เกี่ยวกับแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองนะครับ หัวข้อ topic วันนี้มีคนแชร์มาว่ามีข้อมูลเงินคนชราอยู่แล้วนะครับทำไมทำแอปอะไรให้ยุ่งยากทำไมนะครับทำให้เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากไปได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกท่านสามารถแสดงความคิดความเห็นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ขอให้ ความคิดความเห็นนั้นเป็นความคิดที่สุภาพนิดนึงนะครับ แสดงความเห็นที่สุภาพนิดหนึ่งนะฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วย คนนี้นะครับแชร์เข้ามาว่ามีข้อมูลนะครับเงินคนชราหรือเงินคนแก่นะครับอยู่แล้วทำแอปทำไมให้ยุ่งยากนะครับทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากทำไมนะครับอ่ะเนื่องจากแอปพลิเคชันที่ทางรัฐบาลเขากำลังทำเนี่ยคือจะใช้ในกลุ่มคนเฟสสามซึ่งเป็นเฟสคนที่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในเฟสหนึ่งไม่ได้อยู่ในเฟสสองนะครับไม่ได้อยู่ในกลุ่มผู้มีสมาร์ทโฟนคนที่ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐไว้นะครับคนที่เหลือนั่นเองนะจะได้รับในเฟสสามนะครับเฟสสามซึ่งจะ ได้รับในรูปแบบของซูเปอร์แอปนะครับไม่ไม่ใช่เป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วจะเป็นเงินดิจิทัลแทนนะครับตามรูปแบบโครงการดั้งเดิมที่เคยก่อตั้งเคยวางรูปแบบเอาไว้นะครับก็จะใช้แอปนั่นแหละ ซื้อช้อปปิ้งซื้อจ่ายผ่านแอปส่วนในเรื่องของกลุ่มผู้ตกหล่นนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เราพูดกันบ่อยๆก็คือผู้ที่ อยู่ในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ไม่ได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐทำให้อดได้เงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสองนั้นนะครับรอบนี้นะผมมองว่าน่าจะตกหรือไปอยู่ในรอบของผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือ non smartphone ซึ่งเดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่าไอ้รอบ non smartphone มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเพราะมันจะต้องมีเงื่อนไขว่าคนที่ได้รับ non smartphone ต้องมีอายุเท่านี้เท่านั้นนะครับต้องเป็นคนแบบคุณสมบัติแบบนี้แบบนั้นคือคุณสมบัติเดิมอ่ะมีไว้ก่อนแต่มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมมาแน่นอนนะเดี๋ยวคงได้ดูกันซึ่งถ้าเกิดไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรเพิ่มเติมทุกท่านที่ไม่ได้หรืออดได้ในเฟสสองนะครับสามารถไปลงทะเบียนในรอบ non smartphone ได้กับธนาคารที่เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนณช่วงเวลานั้นนะครับตอนนี้ยังไม่ประกาศแต่ ดูแล้วอ่ะมีแน่นอนเขาไม่ตัดทิ้ง มีแน่นอนอาจจะมาพร้อมหรือล้อกับเฟสสามนะครับนะส่วนเรื่องแน่นอนว่าถ้าเกิดจะแจกคนชราอย่างเดียวอ่ะไม่ต้องทำแอปเลยใช้ยึดข้อมูลจากฐานข้อมูลของเบี้ยชราภาพที่โอนในทุกๆเดือนเนี่ยก็สามารถโอนให้กับผู้ชรานะครับหรือคนแก่ได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับตามเงื่อนไขนะซึ่งผมผมเห็นด้วยนะว่าถ้าเกิดจะแจกกลุ่มคนชราจริงๆนะครับแจกกลุ่มผู้สูงอายุจริงๆนะครับก็ควรจะใช้ยึดฐานข้อมูลตัวนั้นน่ะนะครับจะแม่นยำกว่าแล้วก็เอาคุณสมบัติไปจับใช่ไหมเอาคุณสมบัติทั้งหมดที่ทางเรากองมาว่าถ้าใครมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้แสดงว่าเป็นคนที่ มีเงินน้อยจริงๆไม่ใช่แบบเป็นคนแก่ที่รวยอะไรเงี้ยนะครับก็ตัดผู้สูงอายุที่ร่ำรวยไปได้ นะครับใช่แล้วครับโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเลยครับนะครับผู้สูงอายุทุกคนนะครับ ผู้สูงอายุนะครับนะครับก็คือโอนโอนปุ๊บมันง่ายสุดแล้วนะครับไม่ต้องไปอะไรเยอะคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จไม่ใช่ผู้สูงอายุแบบเป็นคนไม่มีการศึกษาและไม่เก่งเรื่อง ไอ ที ด้วยอ่าหลายหลายท่านไม่เก่งเรื่อง ไอ ที หลายท่านไม่รู้ว่าจะโหลดแอปยังไงหลายท่านไม่ทันเทคโนโลยีซึ่งไม่แปลกนะเพราะว่าคนรุ่นเทคโนโลยีเนี่ยมันเพิ่งมาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีใช่ไหมแต่คนแก่คนสูงอายุเนี่ยเขาหกสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ยเขาไม่ได้ทันเทคโนโลยีหรอกนะครับอย่าตัดเลยคนแก่จนๆนะครับ รอความหวังจากรัฐบาลนะครับแก้ไขให้คนแก่ด้วยอ่านะครับจริงค่ะผู้สูงอายุรายได้น้อยมีโทรศัพท์ก็ไม่สามารถรองรับการติดตั้งแอปที่กำหนดได้นะครับถึงจะมีสมาร์ทโฟนเช่น iOS ต่ำๆติดตั้งก็ไม่ได้ทำให้เสียโอกาสอันนี้ถูกเลย ผมเคยมีตัว Android เวอร์ชันเก่ามากเป็นมือถือเวอร์ชันเก่ามากที่ใช้มานานเลยนะครับสมัยอยู่มหาลัยใช้มาโอ้โหเป็นเกือบสิบปีแล้วอะแล้ว Android รุ่นนั้นน่ะนะครับมันอัพ Android เวอร์ชันใหม่ๆไม่ได้แล้วมันทำให้แอปพลิเคชันโดยเฉพาะแอปธนาคารบางแอปของผมใช้ไม่ได้จริงๆนะไม่สามารถเปิดเข้าไปในแอปนั้นได้เพราะมันต้องใช้ Android ที่เวอร์ชันใหม่กว่านั้นเพื่อรองรับเทคโนโลยีรองรับเรียกว่ามาตรการความปลอดภัยซึ่งล้ำไปกว่านั้นอันนี้คือเรื่องจริงเลยแม้จะมีสมาร์ทโฟนก็จริงแต่สมาร์ทโฟนนั้นนะครับมันเป็นรุ่นเก่ามากที่ที่ไม่ที่ไม่สามารถอัปเดตได้แล้วนะครับมันจะไม่เหมือนรุ่นใหม่ๆนะเพราะนั้นสมาร์ทโฟนมันก็มีอายุนะมันไม่ใช่ว่าไม่เสียแล้วใช้ไปเรื่อยๆได้เสมอไปนะครับ อันนี้ก็อันนี้ประสบการณ์ตรงนะเจ็ดสิบหกปีลงทะเบียนไม่สำเร็จแล้วจะได้รับเงินไหมคะจะต้องทำอย่างไรก็รอในรอบ non smartphone นะครับเดี๋ยวดูประกาศจากรอบ non smartphone ยังมีความหวังอยู่นะครับ ผู้สูงอายุเพิ่งจะมีมือถือในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดจะลงทะเบียนเฟสสามได้ไหมนะครับเฟสสามลงไม่ได้แล้วครับนะครับนอกจากจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนหรือมีการเปิด เช็คสิทธิ์ใหม่อะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ตอนนี้ เขาไม่ได้ให้เปิดให้ลงทะเบียนหรือลงไม่ได้แล้วนะครับต้องรอรอรอจังหวะอ่ะนะครับใครอยากจะแชร์ความคิดความเห็นประสบการณ์ด้านใดนะครับมีความมีแนวทางยังไงลองแชร์กันมาได้ใต้คลิปวิดีโอนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับกับการแชร์ความคิดความเห็นหรือประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับตัวเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองเนาะก่อนจากกันนะครับขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับและหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการและแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับแล้วก็สองไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาดหรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับรูต่างๆนะครับแล้วก็สามออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับสามนะครับไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมาเพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่นะครับเอ่อห้านะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับให้ช่วยทำรายการให้เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับคนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หกนะครับไม่ใช้ ไวไฟ สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาดเพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ดนะครับตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับและเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับและใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมากเพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับหรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะเขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้ายแล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลังเพราะนั้นระมัดระวังนะโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุกสามปีหรือปรับ สามแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับเพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับจำคุก สองถึงห้า ปีหรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับระมัดระวังกันด้วยนะครับ